สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พามาดูกิจกรรมยามเย็นค่ะ
2-0 2-0 มา
สวัสดีนะคะ
2-2
สวัสดีคุณอำนาจนะคะ
3-2
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ทักทายแอดมินได้ค่ะ ตะกร้อนะคะ อาจารย์นักดนตรี ทีมคอนวอยจะมาเล่นตะกร้อนะคะ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนของวอลเลย์บอลนะคะ
อันนี้คือแอดมินนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศการออกกำลังกายนะคะ สวัสดีค่ะ แม่อรดีค่ะ สวัสดีนะคะ
หน้าตาดีมากตะอ่อน
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะแม่วิไลค่ะ สวัสดีค่ะแม่สุวรีนะคะ สวัสดีค่ะแอดมินชื่อใบเตยนะคะ
ตอบไปเลยค่ะ
มาดูลูกๆออกกำลังกายนะคะ กิจกรรมยามเย็นค่ะ
แม่คะเรามาอยู่กับพระเอกดีกว่าเนาะ ซูมก่อนมันซูมอู้เป็นอะไร ผู้รอไปกับรอรอเนาะ สะออนคนรอ แล้วสะออนคนหล่อเนาะค่ะแม่
สวัสดีค่ะ แชร์แล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณอำนาจมากนะคะ แอดถ่ายรูปสวยมากลงเพจขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์รูปด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จะพยายามเก็บรูปไปฝากพี่ๆแม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกระเบียบทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูมาหลังแม่ขอตีไปฝั่งนู้นนะ
สวัสดีค่ะ แม่สมควรนะคะ เจ้าน่าจะใกล้มาถึงแล้วค่ะ ศิลปินหลายหลายท่านเลยนะคะ หลายคนก็จะทยอยกลับมาแล้วนะคะ คืนนี้จะมีรัน ซ้อมกับ ร้องเพลงกับดนตรีสดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สิรินาถค่ะ สวัสดีค่ะ แม่รำยงนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ แม่พินใช่ไหมคะ แม่พิน ถ้าเตยอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิเชียนนะคะ ขายกลุ่มวันไหนนี่ยังแอดมินยังไม่ทราบนะคะ ถ้าทราบจะแจ้งทางหน้าเพจนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ แม่ดอกเข็มนะคะ สวัสดีค่ะ แม่วิภาดาค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ ลูกๆระเบียบทุกคนด้วยนะคะ กิจกรรมผ่อนคลายยามเย็นค่ะ สนุกสนุกกันนะคะ
มามามาน้อง อะไรต่อ
สวัสดีค่ะ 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 แม่ดารุณีนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่ยันหนึ่งนะคะขายเสร็จแล้วค่ะ ปิดน้องเอ็นด้วยค่ะปิด เอ็นเก็บมา
<laughs>
ทันหลัง 23 20โอ้ย
28เจอกันนะคะ แม่ปิ่นนะคะ
ไม่เกม
เจอกันนะคะ ขอดูหน้าแอดมิน วันนี้ ไม่เห็นนะคะ อัพไม่มาค่ะ แม่แม่รักระเบียบขอบคุณค่ะ แม่อรดีค่ะ ลูกๆระเบียบก็รักแม่เหมือนกันนะคะ FC แม่นกจากเพียวราค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อุศนีนะคะ แม่หญิงค่ะ สวัสดีค่ะ สนุกมากเลยค่ะ กิจกรรมผ่อนคลายนะคะ
ยังไม่กินพวกมึงกินทำไม ไม่เกม
เอาเจ้าของเรียนมากหนู
4 2 4 2
ระเบียบสวยหรอ จ้าทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่สมศรีนะคะ ขอบคุณค่ะ แอดน่ารัก เสียงแอดน่ารักจังขอบคุณค่ะ แม่ปานีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ระวังตอนเหนียวมากข้างหลังน่ะ
คงสนุกดีมากขอบคุณค่ะ คุณประภาสนะคะ เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยค่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า <laughs> ได้
เดี๋ยวค่ะรอนางมัททีก่อน
อยู่ไปอยู่กับระเบียบไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
1-0มา1เข้าแล้วนะ
ยืนหนึ่งจ้าระเบียบ ขอบคุณค่ะ ทางนี้ฝนตก ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นงนุชนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกๆระเบียบเก่งทุกอย่างเลยลูก ขอบคุณค่ะ แม่สุมารีค่ะ ขออนุญาตขอบคุณแทนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์ค่ะ แอดชื่อใบเตยนะคะ เป็นแอดมินใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ แนะนำใบเตยได้ค่ะ ใบเตยจะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> เสียงหวานคงน่ารัก แน่ๆเลยขอบคุณค่ะ คุณประภาสนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่จุราลักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกๆน่ารักทุกคนขอบคุณนะคะแม่ ประภาวีค่ะ เสียงน้องใบเตยหวานมากขอบคุณค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เสียงน่าฟังขอบคุณค่ะ แม่แม่อยากเห็นหน้าแอดมินใช่ไหมคะ
แล้วรู้แล้ว ดีมากค่ะแม่ สวยมากค่ะ
เป็นม่วนนี่เลยค่ะแม่แม่ต้องมาด้วยค่ะ28นี้แม่มาเจอกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงน่าฟังขอบคุณค่ะ ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ
3 2 3 2โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะแอดมินใบเตยนะคะ แอดมินเอาบรรยากาศมาฝากค่ะ
ลูกหลอก แม่หนูสงสารแม่นกแต่ลูกให้เรา
สวัสดีค่ะ เจอหน้างานทักแอดมินได้นะคะ ฝากแนะนำแอดมินด้วยนะคะ เจอกันวันเปิดวงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิดหน่อย สวัสดีพี่พิมพ์ค่ะ สวัสดีพี่นัทนิชานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อรดีค่ะ สวัสดีพี่เสงี่ยมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักขอบคุณค่ะ ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ น่ารักค่ะ ขอบคุณนะคะ
อย่างอ่าน
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของออกกำลังกายของลูกๆนะคะ เป็นจะมาออกกำลังกายเกือบทุกเย็นค่ะ ถ้าไม่ซ้อม น่ารักจัดเลยหมอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ แอดสวยมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ13 ตุลาเจอกันค่ะ แอดมินน่ารักจังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาอันนี้นี่ถ่ายรูป
วันเปิดวงไลฟ์ค่ะจะมี กลุ่มปิดอยู่นะคะ
มึงก็แอคใส่กล้องนี้ดี6565ค่ะ
เดี๋ยวแอดมินจะแจ้ง หน้าเพจนะคะฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ
มันแม่บ่ล่ะมันคงหนี
สวัสดีค่ะแม่กันทิมาค่ะสวัสดีนะคะ รอเบิ่งไลฟ์สดอยู่บ้านเด้อ